อย่างผมเจรจาหนี้ลูกค้าเนี่ยผมจะมีกรอบของผมว่าผมจะคุยเรื่องอะไร นะคุยเรื่องแค่นี้จบคือจบ แต่ปรากฏว่าเมื่อวาน ก็คุยเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นไปเรื่อยผมเริ่มเสียวแล้ว มันจะหลุดไหม มันจะถลำลึกไปเรื่องอื่นไหมกังวลไปหมดในระหว่างเวลาสนทนาบางทีเราต้องขัดจังหวะบ้าง นะเข้าไปขัดจังหวะเข้าไปทำลายบทสนทนาตรงนั้นออกไปอะไรเงี้ยอ๋อไอ้ลูกค้าลูกเป็นลูกหนี้ก็เอาละได้อารมณ์โม้ละคราวนี้เมามัน คุยไปคุยมาแบงค์เอ๊ะเดี๋ยวนะพี่อะไรนะเฮ้ยเมื่อกี้พี่พูดว่าอะไรนะเอ้า แปลว่าอย่างนี้ไม่ใช่อย่างที่พี่คุยกับผมตั้งแต่แรกนี่คราวนี้เรียบร้อยนะครับอย่าไปคุยเลอะเทอะเรื่อยเปื่อยไปหนึ่งครั้งวัตถุประสงค์ในการคุยคือกรอบ หนึ่งกรอบไปครั้งที่2ก็เป็นกรอบที่2ไปครั้งที่3ก็เป็นกรอบที่3อย่าไปคุยครั้งเดียวแล้วคุยครอบจักรวาล ไอ้อย่างนั้นเนี่ยไม่ถูกหลักเกณฑ์ในการเจรจาหนี้นะครับ